สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้จุกูจุคนพี่น้อง วันนี้สิพาทีมงานลงไปเอาปลาอยู่หนองพี่น้องเอ้ย หวานแหวในหนองเลย โอ้ปลาพี่น้องปลาหลายขนาด เออ
โอ้สั่งสิกินหวานบาดเดียวไปเมื่อ
ปลาบาทเดียว
ยากแล้วมันจะมาวานใหม่
โอ้เด้อพี่น้องเด้อ บานบาทเดียวนี่พี่น้องเอ้ย
เต็มแห
เต็มแหเลย
อาหารบรรเทาหากินง่ายเนาะ
หากินง่ายอาหารบ้านเฮานี่
กินง่ายบ่ได้ยากเด้
บ้านเฮาหากินง่าย
แล้วก็ปลา
ปลาในหนอง
ปลาน้อยนี่มันหลุดออกหมดเนาะ ได้แต่ปลาใหญ่ โอ้แห่บนนี่พูดนี่
เกษตรพอเพียงเกษตรพอเพียง
ปลาก็บ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยปลาพอดีปิ้งพี่น้อง ปลานิลน้อย โอ้มีเน่าน้ำอีกเนาะปลา
เอาเบิดเด้ทิ่มลงแต่แห
เออ
ตาย
น้อยโพด ทิมลงคืน
ตัวใดเอาง่ายเลยทีม
อืมเนื้อไงกิน
ตัวใดเอายากเลยเอา
มันเห็นได้ปะนี่ ว่าแล้วมันก็ประสบผล
บัตรสองพี่น้องบัตรสอง โอ้มนปึ้งเลยตัวนี้จะบัตรสิได้หลายเนาะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันพี่น้อง เบิ่งเพิ่นบาดดึงแหนั่นคือทรงหนักพี่น้องเอ้ยทรงทรงสิเต็มแหเบิ่ง ทรงสิหลายๆพี่น้อง โอ้ บ่หลายปานใด
บ่ได้ บ่ได้กิน
เออ ขี้โกะนี่ทิ่มลงน้ำนี่มันบ่ได้จมเลย
อืม
มันลอยเฉย
โอ้ยวานบ่แตกบ่ได้สุนี่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันมาลุ้นนำกันว่าสิได้อยู่บ่วานบ่แตกปานใด มันเลิกบ่สิหลายบ่เนาะ ขี่เรือไปเนาะ <laughs> ปลาในหนองพี่น้องเอ้ยบ้านแตกบ่แตกก็ยังได้ <laughs>
แต่ก็ได้ว่าเลยน้อง เลี้ยงเองกินเอง
บ่อยากใหญ่มาได้เนาะ ปลาปีเดียวเนาะ
โอเคค่ะค่ะกันกันค่ะค่ะกับห้วย
โอ้หลายแล้วตัวนี้ คาไม้ <laughs> เออ บ่ไม้ขึ้นไว้เนาะ โอ้ยไปเบิดคาไม้ ฮะจบคลิปพี่น้อง คาไม้แล้วบ่ได้แล้วปีนี้ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ